สวัสดีครับ ช่อง BigM Channel ครับ
วันนี้เราอยู่ที่วัดปากน้ำโจ้โล้ค่ะ
วัดปากน้ำโจ้โล้อยู่ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งจะอยู่ใกล้ตลาดน้ำบางคล้าและอนุสรณ์สถานพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ วัดปากน้ำโจ้โล้ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง จุดเด่นของวัดปากน้ำโจ้โล้ก็คือมีพระอุโบสถสีทองค่ะ ซึ่งเป็นอุโบสถสีทองหนึ่งเดียวในประเทศไทย ซึ่งการทาพระอุโบสถสีทองทั้งหลังนั้นเป็นเสมือนการจำลองภาพบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อผู้พบเห็นจะได้เลื่อมใสศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาค่ะ
อันนี้นะคะเป็นซุ้มประตูค่ะ เราจะบอกว่าสวยงามมาก
วัดเปิดทุกวันค่ะ แต่จันทร์ถึงศุกร์ปิด 5 โมงเย็น เสาร์อาทิตย์ปิด 5 โมงครึ่งค่ะ
เราเข้าไปทำบุญข้างในกันครับ
ด้านในก็ยังคงใช้สีทองทั้งหมดนะคะ แต่ผนังโบสถ์ไม่ได้วาดเป็นจิตรกรรมฝาผนัง แต่ใช้การประดับกรอบประตูหน้าต่างด้วยลวดลายค่ะ ทำบุญตามจิตศรัทธาแล้วหยิบพานธูปเทียนแพเพื่อมาสักการะบูชาไหว้พระค่ะ เรามาลอดใต้ฐานพระประธานเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ โดยทางเข้าจะหลบมุมเข้าไป ด้านในจะมีพัดลมช่วยระบายอากาศค่ะ เวลาเดินให้เดินเข้าทางซ้าย และเดินทะลุออกมาฝั่งขวาของพระประธานค่ะ เมื่อลอดฐานใต้พระประธานออกมาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับพระพุทธเจ้า 28 องค์ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาชมรอบๆอุโบสถนะครับ
เมื่อเราเดินชมโบสถ์เสร็จแล้วนะคะ เรามาไหว้พระปางป่าเลไลและลอดท้องช้างเพื่อสะเดาะเคราะห์กันค่ะ พระปางป่าเลไลจะตั้งอยู่ด้านหน้าของโบสถ์เลยค่ะ การลอดท้องช้างนะคะ จะเดินวน3รอบค่ะ โดยจะมีลูกศรนะคะ ให้วนไปทางขวา พระพุทธรูปปางอุ้มบาทนะคะ ด้านในพระวิหารจะมีภาพ3มิติให้ชมแต่เสียดายที่ปิดค่ะ
เรามาไหว้พ่อปู่ฤาษีกันครับ
ศาลปู่ฤาษีจะตั้งอยู่ด้านหลังของโบสถ์ค่ะ รูปปั้นไอ้ไข่จะตั้งอยู่ด้านข้างของหลวงปู่ฤาษีค่ะ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ผู้คนมักจะมาบนบานศาลกล่าว ขอสิ่งต่างๆ เพื่อความสำเร็จค่ะ ส่วนใหญ่จะบนเรื่องหน้าที่การงานหนี้สิน เมื่อได้สมปรารถนาก็จะมาถวายรูปปั้นไก่ชนเป็นการแก้บนค่ะ รูปปั้นพระเจ้าตากสินมหาราชตั้งอยู่ด้านข้างของอุโบสถค่ะ ติดกับแม่น้ำบางปะกง ตรงนี้จะเป็นอนุสรณ์สถานพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ใกล้กับตลาดน้ำบางคล้าค่ะ
เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันนะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง BigM Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย